อืม
มันจะไม่เป็นเล่นเดิมอ่ะ
นายดิวเลย
แล้วมันก็จะไม่เป็นอีกอันนะ
นายดิวนายดิว เนี่ยเนี่ย
แล้วมันจะอยู่ไกลคนสุดด้วย
อ๋อแล้วทำไมมันตรงข้ามกันเลยอะ
ใช่
กูขอไปฮิวเหอะฮิวดีกว่า
กุญแจ
ยี่ได้ออกมาแล้ว
เออไม่ออกไปจากตัวนี้เลยตั้งแต่ดิวย้ายกูมา
ติดอยู่ที่นี่ตลอดไป
กูยังไม่เคยได้กลับจุดเกิดเลยเนี่ยตอนนี้
กูวนเวียนอยู่กับจุดนี้นานละ วนหลายรอบ
แม่งเอ้ย กูไม่เห็นจะได้เกินห้าสักทีเลยวะ
แล้ววนอยู่แถวนี้ด้วย
มาเด้ มาเอากล่องมา
โอ้
โอ้วัดความโลภด้วยวะ
วัดความโลภ
เออไอ้คิดดิมึงเลิกคอนเทนต์ไอ้สัส
มันเดี๋ยวนะมันมันกดยังไงนะมันกดยังไงเลือกเลือกจุดนะ
ดับเบิลยู เอ ดี แล้วก็สเปซบาร์แล้ว
เออ
ไปทางไหนอะ มันกดยังไง มันเฉียงอะมันจะไปยังไงอะ
ก็กดสองปุ่มไง
ก็กดสองปุ่ม
อ๋อเหรอ
เฉียงอะ
อ้าวสวย
ไอ้เหี้ยดิวมึง
อ่
โห
เลิก
สวย
า
ตายกันหมด
เว้ย ถือว่าทำได้ดี
เหี้ยดิวมึงเลิกคอนเทนต์ดี
กันกูว่าเรายอมกันสักครั้งเถอะกัน
ยอมจริงดิวยอม
ยอมยอมยอม
ไอ้แฟงไม่เลือก
ยี่เป็นมันจะสามถ้วยแล้วนุ้ยยอมกันบ้างเถอะ
ตาย
เฮ้ย
เอ้า
กันทั้งหมดนี่แหละ
เอา <laughs>
<laughs>
เฮ้ยดิวสักครั้งจริงๆเว้ย
ให้กูได้บ้างเอ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เฮีย
กูขอบ้างไอ้เหี้ยกุญแจอะ
ต้องไม่มีใครได้กุญแจ
โอ้สวย
ตายกันทั้งหมดพวกมึง
ไอ้แฟงมันได้เลยไหมว่าความโลภพวกมึงไง
อันเดียวก็พอแล้วเว้ย
ความโลภพวกมึงไง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อีกรอบอีกรอบ
ไม่มีอีกเหรอ
มีอีก
เออ
เรายังมีโอกาสชนะไหม
มึงมึงโง่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูชนะ
เฮ้ย
กูชนะ
ชนะว่ะ
เหี้ยไม่ใช่ได้ยี่ไปมี
กูชนะเฉยเลย
โอ
กูน่าจะเลือก
ไอ้พวก้
ย
ลงข้างล่างไอ้
โลภ
เย้ย
เหี้ย
ไอ้พวกละโมบโลภมาก
กูคิดว่าไอ้แฟงมันต้องเอาแน่
พวกเหี้ยพวกละโมบ
ๆกูคิดไว้แล้วว่าไอ้แฟงมันต้องเอา
ไอ้เหี้ยแล้วที่หนึ่งได้มะเขือโคตรคุ้มเลย
เฮ้ยมาเขือเนี่ยนะ
ที่หนึ่งได้มะเขือ
โอ้โหเฮ้ยมึงซื้อแลนด์มาร์กอีกแล้วเหรอ
เออที่นี่เป็นที่ของกูนั่นแหละ ที่นี่ถิ่นผม
ทำไมกูตีตัวตายไปดิว
ใช้อะไรได้บ้างวะน่ะ
ของมึงโคตร
ไอ้เหี้ย
อ่า
เยอะมึงใช้บ้างเหอะ
กูขอฮิวแล้วกันทั้งนั้น
เฮ้ยโอ้โห
จะได้อย่างเยอะ
หนึ่งสองแฟงกุญแจพอดี
กุญแจกุญแจไปกุญแจ
เออจริงจริง
เออ
มันปรับไอ้กุญแจที่ใช้ในการเปิดกล่องด้วยได้นะ อันนี้กูก็ปรับลดกุญแจเริ่มต้นมาแล้ว เหลือคนละสามสิบ default แม่งสามห้าแบบเล่นมินิเกมเดียวเปิดกล่องได้เลย
เออ
default
โอ้โห
ตอนนั้นเราเล่นสี่สิบใช่ไหมสี่สิบอะยากดิ
อะ คิดไม่ออก บอกไม่ถูก
เหี้ยดูแม่ง เหยียบจุดนี้แม่งยังได้มะเขือเลย
นี่กูจำได้มึงดูไอ้เหี้ยนี่มัน ญี่ปุ่นเว้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ทรายเนี่ย
เออมันคืออะไรวะ
มันคือไอ้ทรายมันจะกวาดกันนะ
กูเห็นเขาแบบ ชอบเอาเออกวาด
ไปขวา
ทำอะไรปะ
ไม่รู้อะ
ให้สวยเงี้ยเหรอ มันมีประโยชน์อะไรวะ
อ่า ความเสี่ยมย่อมมาก่อนกูยาวออกไปจากที่นี่แล้วดิวได้โปรด
เออ
<laughs>
เอาแล้ว โอ้โห
จะวนนะพี่อะไรอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออด่านส้นตีนส้นเตด
อะไรอะ โหดมันฮา
โหดมันฮา
สมัยยุคกรีกโบราณนะ
เออ
อืมของเกมนะ
<laughs> ยุคเรเนซองส์
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย เธอเธอ
เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมพูดไกลจังอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันไกลจังอะ
เล่นยังไงเล่นยังไง
โอ้ยเกือบล่วง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันพุ่งไกลจังอะ
เอ้ยเอ้ย
แฟรงค์ทำไมมึงเล่นได้ปะ
ไม่รู้
กูไม่สามารถใช้เป็นพิมพ์นี้เล่นด่านนี้ได้เป็นพิมพ์กู
ผม
sensitive เกินไป
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยจะ
อุ้ย
เฮ้ยจะ
หยุด
เฮ้ยจะ
หยุด
เฮ้ยเหี้ยเอาผ่านพอดีเลย
<laughs>
เป็นพิมพ์ sensitive เกินไป
โอ้โหแม่มึงเอ้ย เอ้ยเอ้ยมันปัดกูตก
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่ามายุ่งกับกู
ใครอยู่กับมึง ใครอยู่กับมึง ใครอยู่กับมึง
ไปโดดอย่างเดียวโดดอย่างเดียว
มึงไงยุ่งกับกูอะ
มึงไปก่อนดิ
ไม่มึงก็ไปก่อนดิ
ไปเอง Lady first
Lady first เหี้ยเลย
<laughs>
แล้วมันจะวนมาตอนไหนเนี่ยดิว
อยู่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่เป็นบ๊อบไหม กูหิว
เฮ้ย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 เฮียการชนะว่ะ
อุ้ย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  โอ้โหกูล่วง
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เอากูเลือก
กูล่วงไอ้เหี้ยล่วง
กูเลือก
ล่วงที่แม่งไปอยู่ตรงนี้เลย
ไปไปหามันเถอะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ทำไมเหี้ย
บังบังเดี๋ยวบังไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยกูโลภ
เดี๋ยวก่อน
กูโลภไอ้เหี้ย
มันรู้กู
เหี้ยแม่งเรื่องการตัดสินใจกูไอ้เหี้ย
กูโลภกูโลภ
แล้วมึงโลภกันทั้งคู่ทำไมเนี่ย
เออแล้วกูมาอยู่นี่ได้ไงวะ
แต่อ่ะมันไปได้อะกูแพ้ดิเหี้ยกูต้องเสี่ยงดิวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะ
โอ้ยยังไม่ลาหมดไอ้เหี้ย
ใครวะ เอากูเหรอ
สามคู่อะแต่กูได้เริ่มสุดท้ายไอ้เหี้ย
สามคู่ บาปแห่งความละโมบ
<laughs>
โอ
กู้ตายเลยอะ
ย
มันจะกัดกูเว้ยงูพิษ
กูไม่ทำอะไรเลยกูอยู่ในสุดท้ายเหี้ย
แม่งงูพิษเว้ย ตีกูตีตายเว้ยแฟง
อย่าลำซ้ำลำซ้ำ
แบงค์พอมันจะชนะแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ตาบอดเหรอ
<laughs>
เออ
ยังมีกุญแจเยอะขนาดนั้นไปทำไมวะ
จริงแบงค์
ข้ามเลยมะเขืออะมะเขือเลย
เขืออ่ะกู
เออเดี๋ยวกูซ้ำเดี๋ยวกูซ้ำ
กินผักเยอะๆไว้เพื่อน
<laughs>
ผักมีประโยชน์ด้วย
เออกูลืมแล้วเนี่ยกล่องมันกล่องไหนวะไอ้เหี้ย
กูก็ลืมไปเลยเหี้ย
กล่องไหนวะ มันมีสามกล่องอ่ะไอ้เหี้ยกล่องสองกล่องนั่นอ่ะ
ไอ้ศพไอเดียวขนาดตายแล้วปากมันมันยัง พะงาบพะงาบอยู่เลย
มะเขือสองอันเหลือมึงใช้ลูกตุ้มก็ได้นะ
เอ้ยของฝากไง
เออมีประโยชน์ด้วยกินผัก
เออกินผักเยอะๆอ่ะผอมแห้งแรงน้อยหมดแล้วเอาไป
อยู่กับไอ้เดียวเหรอ
<laughs> ควางงูไม่พ้นคอ
นั่นแหละไม่อยู่ด้วยกันเลย
<laughs> เดี๋ยว ควางงูไม่พ้นคอ
กับใดใครก่อวะเหี้ยมึงโดนแน่หนมนะหนม
เออ เนี่ย
หนุ่มนะไงหนุ่มนะ
นะ
เหี้ยจะเปิดดี เดี๋ยวต่อดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยกระต่าย ว่ามันจะเดิน
เอ้ยกูอยู่บนหิน
ควางงูไม่พ้นคอ
เย้แม่งอยู่บนหิน
กูอยู่บนหิน
เฮ้ยหมัด
เอ้าเล็งไม่ได้อ่ะ อ๋อ
หมัดไม่โดนเว้ย
กูอยู่บนหิน
ไม่ยายายา
กูอยู่บนหิน
ดูมือมันดี
หมัดหมัดหมัดมึงจิ้มอยู่ดิวยายา
เออ อยู่บนหินทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มันต้องใช้ลูกตุ้มใช้ลูกตุ้ม
เฮ้ย
อันนี้ตรงปะมึงเห็นตรงกันปะ
อาจจะโดน
ไม่ตรงกูเห็นไม่ตรงนะ
ไม่เอาไหมกูเห็นไป
ซ้ายต้อง
ต้องขยับไป
ทางขวามือ
ซ้ายซ้าย
ทางไหน
หยับลงอะเออ
เออประมาณนั้นแหละ
อันเนี้ยโดนขา
แต่น่าจะตายอยู่ดี
อืม
โอ้โหแย่ว่ะ
<laughs> งู
แม่งอยู่บนหิน
งูสิงนี่หว่า <laughs> มึงแม่งงูสิง
อี ไอ้เกมแม่งไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้สัส
กัดไม่เข้า โหกูไม่ชอบ
เฮ้ยตัดหน้าว่ะ
ได้ด่านแต่
โอ้โห
อะไรก็ไม่รู้กูเล่นไม่เป็น
ด่านมินิเกมน้อยจังวะ
จะต้องปาดหน้าคนว่ะ
โอเค
ไอ้เกมน้อยคืออะไรวะ
อุ๊ย
โอ้โหเมื่อกี้ <laughs>
อ้าวกินหายตัวเอง
<laughs> ไปไงกันไปไงกันกัน
<laughs> ไม่ใช่กู
เอ้าไอ้ดิวเหรอ เอ้า
<laughs>
อ๋อเอออย่าโดนนะตัวเองก็โดนได้อะ
กินหางตัวเอง
มาฮะมาฮะ อ้าวอ้าว
โอ้ย
อ้าวแบงค์สวัสดีเอ้ย
เอ้ย
เอาแล้วมึงก็ตายกู เฮ้ยไอ้เชี่ยดิวแม่งชนะไปเฉยเลย
เอ้ย ยินดีไม่ได้ชนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย
อีปาดแม่งหมด
<laughs> รถไฟชนกัน เดี๋ยวแม่งซัดกันมั่วเลย
ดูดิดูดิ
มาดิดูมาดิ
เอ้ยก็เข้ามาดิเมื่อกี้มึงก็เข้ามาดิ
ตายรถไฟ
แล้วมึงจะตามมันทำไมวะ
<laughs>
แล้วกูที่สอง
จะกลับไม่ได้แล้วกลับไปแม่งโดนสายตัวเอง
กูโดนของไอ้กันแน่เลยเมื่อกี้กูไม่ได้โดนไอ้แฟงไอ้แฟงมันยี่สิบ
กูก็โดนของมึง
รู้
แย่ว่ะ
เหมือนกันนะ
ว่าไอ้เหี้ยของใครสักคนนะสี่เส้นนะไอ้เหี้ยประสานกันอะ
<laughs>
แม่งเอ้ยมึงมัน
อย่าตำกันโคตร
ออก
น่า
แรง
มาเลย
รังเกียจ
อีเอ้ยบัก
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนเปล่า
ไม่โดน
เฮ้ยเอ้ยกูรอด
เอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย
เฮียนี่บุญเยอะ ไอ้เฮียนี่บุญเยอะ
บูดแม่งเยอะจังวะ
อะไรกู บิช
ไปตามมาดิ
มีจรวดเปล่าไม่มีซะด้วย ว้าว มันจะวาร์ปกู
เฮียไปไงเดี๋ยววะ
มันจะวาร์ปกู
ก็ตายอยู่ไหนวะโอ้
มึงโดนกระต่ายแดกนะ
กูเอาไอ้แฟงดีกว่าความเสี่ยงสูง
ไปแฟงเดิน
ใช้อะไรได้บ้างวะเนี่ย
ใช้ของไปเลย
อืม
ต้มมา
อ่ะ
เออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยผิดคนผิดคน
มีราคาที่ต้องจ่ายไหม
แต่แต่ไอ้แฟงมันได้ชนะนะเว้ย
ว้ากลัว เอ้ย เอาอะไรอ่ะโอ้ไม่
เลือด
เอาแต่เลือดเฮียทุกคนเอาเลือดไปแล้ว
เอาเลือดด้วย
ถ้ากูได้นำกระต่ายกูก็ตายใช่ไหมสรุป
เออ
เออ
ได้ดิ
กูก็
ตอนจากมึงใส่เซ็ตพัน
เออกูก็ใส่เซ็ตพัน โอ้ยเฮียตัดสินใจถูก
เออมึงตายแน่
ใช่มันกัด เซตพันเปล่า
น่าจะกัดนะ
กูขู่แล้วนะ กูขู่แล้ว
ไปทางไหนวะ
กัดทะลุเซตพันแล้วนะ
ไม่ไม่ทะลุ
ไม่ไม่ไม่น่าทะลุ
ไม่ทะลุ
น่าจะมีอย่างเดียวที่เจาะเซ็ตพันได้ก็ อันนี้วะ
อ่
พึ่ง
พึ่ง
าแล้วเลี้ยวซะด้วยมันวนอยู่ที่เดิมปะเนี่ย
โอ้อะไรวะไอ้กระต่ายโง่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> โหดมันหา
เกิน แต่แรกกูก็กระโดดน้ำไปเลยเฮีย
เออ ที่บอกมันเซนซิทีฟเกินไปเลย
Let's go เอ้ยโดด
เพลงแม่งโคตรเหี้ยเลย
เพลงแม่ง
กูปิดเพลงเงี้ยกูไม่รู้เรื่อง
ใครโดดลงไปกับกูวะ อุ๊ย
มามา เชียกูมาตอนนี้กูมา
ทำไมสีไอ้ดิวมันเป็นสีขี้วะแล้วผ้าเป็นสีขาว
แต่
ถ้าเดียวมันเรืองแสงจนกูมองอะไรไม่เห็นแล้ว
จะโลภกัน
กูไม่หยุด กูไม่หยุด กูไม่หยุด
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมีแต่กูที่โดนวะเนี่ย กูว่ากูก็ตามมึงไปนะ
เอาแล้วกูแซง
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไม่รีบ
แซงไปเลยแซงไปเลย
แซงไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร
กูเด้งมา
โอ้ยล่วงอีกแล้ว กูว่ากูไม่ได้ไปไหนละไอ้เหี้ย
ทำไมกูเด้งอ่ะอ้าม
ไม่รู้ กูก็เด้ง
โอ้ยเคาน์เตอร์ แต่กูเด้งสูงกว่ามึง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวแล้วกูที่หนึ่ง แล้วกูอยู่ในถ้วยเลย
เย้ย เออ เอ้ยคิดไปอยู่ไหนอะ
รอกูด้วย เอ้ยก็อยู่โคตรไกลเลยอะ
อ้าวแม่งชนะ
เฮ้ยแฟงมาแล้ว
รีบชนะจังวะ
บองเพชร
โหได้วาร์ป
เหี้ยที่มันอีกแล้ว
ไม่กูจำได้
กระทอออกที
<laughs> อย่า
ได้เลย
จะทำอะไรต่อกูไม่มีวาร์ปู
เล่นฟันก
กูไม่มีวาร์ป
เฮ้ย กูเปิดทางให้เสือ เฮ้ยทำไมกูวิ่งมาทางนี้วะ
ก็ตอนนั้นมันปิดอะมึงเป็นคนปิดเองกับมือ
เออมึงปิดอ่ะ <laughs> ของกู
อืมเลือด
เออกันกูไม่มีวาร์ปเอ้ย
เฮ้ย
มีแล้วตอนนี้
มึงมีละ
แต่ว่านะ
<laughs> สานต่องานที่ทุกคนเริ่มไว้
โอ้โห
มึงโดนงูสิงกัดตายเลย
เออ
อย่ามันศูนย์เจียวเว้ยมันไม่มีผลเดี๋ยวกูหรอก
อ้าวสวัสดี
เออ
กูส่งมึงไปหาไอ้แฟรงก์ก็มีผลด้วยเยอะเว้ย
กูไม่มีพิษมีภัยหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ยมันทางผ่านนี่หว่า <laughs> เดินต่อเด้อ อยู่กันสามคนเหรอ
กูจะไม่ออก กูจะไม่ออกไป
พอดีเลยของกูเหลือว่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย อ่ะ โอเคเมื่อกี้กูเห็นตัวกูไม่ตาย มึงเลิกบูลลี่กูดิไอ้เหี้ย
มึงแดกของกูไปสองชิ้นฟรีๆเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแค่นี้
แม่ง
กูบอกให้กูใช้ของอะ
มันน้อยไป
เออแม่งบูลลี่กูไอ้เหี้ย
กระต่ายน้อยเริ่มออกเดินทาง น่ะมันวนอยู่ที่เดิม
โอ้กระต่ายโง่ แม่งโคตรเปลืองเลย
โอ้โห
ได้บ้างวะ
รถตู้อยู่นะ
ใครจะได้มงวะ
เดี๋ยว โดนกูมึงโดนกู
โอ้โหเรามาถึงกูโดนเลย
ตีไงตีไง โอ้ย
เหี้ย
อู้กูซัดเลยเอ้า แฟงหันมาซัดกู
โอ้ย
<laughs> กูซัดพวกมึงนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้
เออชอบชอบช
<laughs>
ไงอะ
อบเลยชอบเลย
ไปซัดมันไปซัดมัน
โอ้กูโดน
ชอบเลยชอบเลย ชอบเลยชอบเลย
ไปซัดพวกมัน
ชอบเลยชอบเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แฟงกูจะต่อยกูทำไม
เออซัดมึงเลย เออซัดเลยไม่ไงโอ้ย
อ้าวเป็นของกูฮะ
สวยสวยสวย
อ้าวอ้าวไงต่ออะ อ้าวมาดิ โอ๊ยโอ๊ย มัวไปหมดเลย
เฮ้ยจะแฟงได้
อ้าวเอ้าโอ้โห
ไปแล้ว
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
โอ๊ยกูโดนต่อย
อื้อ โดนกู
จะแบ่งตาย
<laughs>
มึงโดนกู
<laughs>
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มึงโดนก
คิดว่ามึงทำได้เหรอู ก็แค่จรวดโง่ๆฆ่ากูไม่ตายหรอก
อื้อ
ไม่ถึงกูหรอกไอ้เหี้ย
นี่ไงแล้วมึงเอาไม่โดนนี่มา
หนึ่งสองสาม
คืออะไรวะอ๋อเปิดทาง
เปิดเองปิดเองไอ้เหี้ย
อ่าตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่ง ไม่เคยมาเลย แล้วกล่องเป็นของกูงั้นเหรอถ้ากูไม่ได้ศูนย์นะนะ โอเค
พวกกูปล่อยให้มึงแล้วไอ้พวกกูไปอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วไอ้อาม
เย่ จำครับจำจำ เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้มองอ่ะ กูไม่ได้มองอ่ะ
สามเหลี่ยมเหรอ
แต่เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
สามเหลี่ยมแน่
เดี๋ยวมาแฟง
ๆเรียบร้อย
โอ้โหโดนเผาดีที่กูหิวมาก่อน <laughs> มึงต้องเลือกสักคนนะ
กูจะเปิดโอกาสให้มันเท่าเทียมเว้ย
ดีมาก
กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเลขสวยด้วย
มึงเดินกู
มึงทำแบบนี้นะ
กูแค้นไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะ
เฮ้ย
โอ้ย
เออหิว
โอะไรวะไม่ได้กำลังไปวะ
พยายามต้องโดนแดกสักวันแหละ
อืม กูต้องโดนแน่